หมวยขออนุญาตยกยอดไปเป็นในวันพรุ่งนี้ เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เรามีนัดกันนะคะ คุยเรื่องของ Market Maker นะคะว่าคือใครอะไรยังไงนะคะ เพื่อที่จะให้ท่านเนี่ยได้รู้จักนะคะว่าเพราะว่าเป็นอีกหนึ่ง เรื่องราวที่เรียกว่าต้องตามกันสักนิดนึงนะคะ เป็นอีกหนึ่งบทบาทตัวการ์ตูนสำคัญในตลาดหุ้นของบ้านเรานั่นเองนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราต้องไปคุยกับอีกหนึ่งสายแล้วนะคะ ถึงเคล็ดลับการลงทุนในช่วงภาคเช้าวันนี้นะคะ พูดคุยกันกับคุณธวัชชัย อัศวพรไชยนะคะจากทางด้านของบริษัทหลักทรัพย์
ครับเข้าได้เลยครับ
ASL นะคะ พี่หวานสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณธนวัฒน์และก็ท่านนักลงทุนผู้รับชมรับฟังทุกท่านครับ
ค่ะ อัปเดตตลาดหุ้นนิดนึงนะคะ ต้นเดือนมีนาแบบนี้นะคะ บริษัทหลักทรัพย์ ASL นะคะ มองตลาดยังไงบ้างคะพี่ ค่ะ
ต้นเดือนมีนาก็จะเห็นได้ว่าเริ่มต้นเดือนมาเซ็ต index ก็ทรงๆตัวเนาะ
ค่ะ
รอปัจจัยข่าวที่มีนัยสำคัญที่สุดก็คือเรื่อง วันนี้แหละเรื่องของวันนี้แหละนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็พอมีความกังวลใจมากๆเข้ามันก็จะคล้ายๆกับเมื่อต้นปีนะ
ค่ะ
ที่ มีกำหนดการเลือกตั้งออกมากำหนดวันแต่กำหนดการเลือกตั้งมันมีไทม์ไลน์ของเขามาแต่ก็ยังไม่ได้กำหนดวันที่ชัดเจนออกมาว่ามันเป็นอย่างไร
ค่ะ
แต่ทุกคนก็มองว่า ก็ไม่แน่ใจว่าจะยังไงสุดท้ายพอมีวันออกมา
อืม
SET Index ก็วิ่งขึ้นไปเลยไปรอรับตรงนั้นไปเช่นเดียวกันนะคล้ายๆกับในครั้งนี้เองก็มีความกังวลใจกันอยู่พอสมควรแต่ยังไม่รู้ว่า ผลออกมาจะเป็นอย่างไรนะครับแต่ถ้าผลออกมาแล้วผมเชื่อว่า
ค่ะ
ตลาดที่ลงมานี่มันน่าจะตอบรับไปแล้วนะ
ค่ะ นะคะ
ก็น่าจะตอบรับไปเพราะฉะนั้นในวันนี้เองเนี่ยถ้า SET Index ลงมายืน1620 1617ได้แข็งแรงดีน่าจะเกิด technical rebound กลับขึ้นไป นะครับรอดูกันอีกทีหนึ่งซึ่งตอนนี้มันเป็นเรื่องของ
1620 ค่ะ ค่ะ
asymmetry information มากกว่า
ค่ะ
นะครับ
นะคะ
เรื่องมันเป็น asymmetry information มากกว่านะ
ค่ะ
ฮะ
ก็
ก็
ช่วงนี้สำหรับใครอยากถามหุ้นกับพี่หวานนะคะ สามารถถามกันเข้ามาได้นะคะ ขอ 5 ท่านแรกเท่านั้นนะคะ ที่จะถามในเชิงของกราฟเทคนิคเพียวนะคะสำหรับในช่วงปลายสัปดาห์แบบนี้นะคะ
ครับ
เดี๋ยวพี่หวานตอบคำถามหุ้นรายตัวให้นะคะ ท่านพิมพ์รายชื่อหุ้นรายละเอียดเข้ามานะคะ 5 ท่านแรกเท่านั้นนะคะ ขอย้ำ 5 ท่านแรกขอเป็นหุ้นไม่ต่ำบาทนะคะ ส่วนเคล็ดลับนะคะ กลยุทธ์ในการลงทุนหรือ trading ในช่วงต้นเดือนมีนาคมแบบนี้พี่หวานชอบ หุ้นกลุ่มไหนเป็นพิเศษคะ
ถ้าเป็นกลุ่มนะตอนนี้ผมมองกลุ่มของพลังงานกับกลุ่มของธนาคารคืออย่างนี้ คือที่เรากังวลใจกันอยู่ sentiment อันหนึ่งก็คือเรื่องของการปรับ fair value นะครับการปรับประมาณการ นะครับของตัวหุ้นเนี่ยก็อาจจะทำให้ มันเกิด แรงขายออกมาแต่คราวนี้กลุ่มธนาคารเนี่ยถูกขายออกมาค่อนข้างจะเยอะแล้วผมเชื่อว่า จากที่เรามองเนี่ยภาพของธนาคารเองเนี่ยในปีนี้น่าจะยังคงดีอยู่ นะครับเราน่าจะไม่ปรับ fair value ตรงนี้ของเขาเพราะฉะนั้นกลุ่มธนาคารจะเป็นเป้าหมายละ อย่างเช่นทางด้าน
ค่ะ
SCB KBank ที่ปรับตัวลดลงมาแบงก์กรุงเทพปรับตัวลดลงมาอย่างล่าสุดก็มีคำถามใน ASL Facebook Live ของเราพอดีตัวกรุงไทยแบงก์ลงมาจบรูปแบบขาลงตรง 18.9 พอดี
ค่ะ
อันนี้เป็นต้นนะอันนี้กลุ่มธนาคารเป็นต้น แล้วก็กลุ่มของพลังงานผมว่าน่าจะเล่นรอบได้ นะครับเล่นรอบได้นะครับก็จะมี
ค่ะ
PTTEP ปตท.อย่างนี้เป็นต้นเนาะ
ค่ะ
ส่วนหุ้นที่เราแนะนำในวันนี้ นะครับก็จะมามองในเชิงของตัวเทคนิคเพียวๆก็คือตัวเล่นสั้นๆเล่นรอบรูปแบบตัว U shape ก็คือตัวของ CHG จุฬารัตน์ จุฬารัตน์จะมี support อยู่ที่186กับ183จุด stop loss อยู่ที่183ห้ามหลุดลงมาเด็ดขาดนะครับแล้วก็ถ้า best case แล้วก็สามารถที่จะ reverse กลับขึ้นไปที่1บาท89สตางค์1บาท90สตางค์ผ่านยืนจะกลายเป็น buy signal confirm รูปแบบ U shape เพราะงั้นสิ่งที่ทำได้ตอนสั้นๆตอนนี้ก็คือ รอดู support 183กับ186ต้องยืนให้แข็งแรงขาขึ้นสำคัญที่สุดหรือรูปแบบขาขึ้น ที่สำคัญที่สุดคือ support นะแนวรับนะ
ค่ะ ก็คือตัวของ CHG จุฬาลักษณ์นะคะ ตัวนี้ห้ามหลุด stop เท่าไหร่นะคะ
stop loss 1.3 ครับ 1.83 ครับ
1.83 ตอนนี้ 1.6 นะคะ ก็เป็นหุ้นเทคนิค pure ในการเทรดนะคะ ขออนุญาตไปที่ตอบคำถามให้ท่านนักลงทุนนิดนึงถามกันเข้ามาเยอะมากเลยนะคะ
ครับ
ก็ขออนุญาตนิดนึงนะคะ เป็น 5 ท่านแรกนะคะต้องขออภัยท่านอื่นๆที่ถ้าเกิดตอบได้ไม่ครบนะคะ ไปที่ตัวแรกกันก่อนเลยค่ะ พี่หวาน BH ค่ะ บำรุงราษฎร์ค่ะ 181 บาท
ตัวของบำรุงราษฎร์
50 ตังค์หน้ากระดานค่ะ
118150ตอนนี้คือบำรุงราษฎร์เนี่ยปรับตัวร่วงลงมา
ค่ะ
นะครับติดต่อกันอยู่พอสมควรนะในช่วงประมาณ2วีคที่ผ่านมาแล้วก็ลงมาสร้างจุดต่ำสุดอยู่ที่ 178.50 สตางค์วันนี้ทำจุดต่ำสุดอยู่ที่ 179.50 เพราะงั้น area support ในช่วง short term ในเราดูจาก2วันก็จะอยู่ที่ bottom ทั้ง2วันนี้ก็คือ 179.50 ถึง 178.50 area แถวๆนี้สำคัญมากนะ
ค่ะ
ถ้าจบตรงนี้ได้ยังโอเคอยู่แต่ถ้าสมมุติว่า worst case แล้วเขาไม่จบหรือว่าเขาปรับต่ำกว่า 178.50 ลงมา support ต่อไปจะอยู่ที่ระดับ174 บาททันที นะฮะเพราะงั้นเรามองจุด stop loss จุดเดียวก็คือ 178.50 ส่วนแนวต้านนี่อยู่ที่เส้นค่าเฉลี่ย 5 วันครับ182 บาท 50 สตางค์ครับ
ค่ะ ปตท.
น่าจะมีโอกาส reverse ได้นะน่าจะมีโอกาส reverse ได้แต่อยากให้ดู 17850 ก่อน
ค่ะได้ค่ะ
หุ้นต่อไปเป็นปตท.ใช่ไหมครับ
ค่ะ 47 บาท 50 ตังค์แกว่งไปแกว่งมาออกด้านข้างไม่ไปไหนไม่เลือกทางสักทีนะคะ ปตท.ค่ะ จะลงหรือเปล่าคะ
ปตท.ตอนนี้ลงมา test จุดที่เป็น neckline สำคัญเขาคือ 47 สลึงกับช่วงของ 47 บาท ตรง 47 สลึงกับ 47 บาทแล้วถ้าจะให้ เป็นที่ดีที่สุดนะปิดสูงตั้งแต่ 47.5 ขึ้นไปเหนือกว่าขึ้นไปหมดเป็น key reversal หมดในรูปแบบแท่งเทียน
ค่ะ
นะครับทวนกันใหม่อีกทีหนึ่งคือวันนี้ถ้าจะปรับยังไงก็แล้วแต่ห้ามต่ำกว่า 47 ลงมา แล้วถ้าจะปิดสูงกว่า 47.50 ขึ้นไปผมคาดว่าน่าจะเกิด technical rebound ในลักษณะพวกรูปแบบแท่งเทียนที่เป็น key reversal เกิดขึ้นมาได้ เพราะงั้นถ้านักลงทุนก็ตั้งรับเอานะฮะตั้งรับเอาจุด stop loss อยู่ที่ 47 บาทครับ
ค่ะ CBG
แนวต้านก็จะอยู่ที่ 49 สลึงนะครับ
ค่ะได้ค่ะต่อที่คาราบาวกรุ๊ปนะคะ CBG ค่ะราคาก็ไต่ขึ้นมาเรื่อยๆยืนที่57บาทล่าสุดค่ะ
ก็ได้ dividend ฟรีกันไปเนาะ
ค่ะ
สำหรับใครที่ถือหุ้นตัวนี้ก็โอเคเขายังไต่ตามกันหรือว่าวิ่งขึ้นตามกันกับตัวเส้นค่าเฉลี่ย 5 วัน เพราะงั้นแล้วระยะสั้นจากนี้เป็นต้นไปนะครับจะมี support ที่สำคัญคือ 56 สลึงถึง 56 บาทขึ้นถ้วน เป็นจุดพิจารณาถือ หรือซื้อเล่นรอบเมื่อยืน 56 บาทได้เท่านั้นนะครับนะต้องเท่านั้นนะครับเพราะว่า จากจุดนี้ไปเนี่ยเขาก็ได้ dividend กันก็คือผู้ถือหุ้นเนี่ยเดิมจะได้ประโยชน์หมดเลยนะก่อนวัน X แล้วก็วัน X ด้วยนะครับแล้วก็แนวต้านที่อยู่ที่จุดสูงของเขาก็คือ 59 บาท25 สตางค์ครับนะฮะเน้น
ค่ะ
support นะห้ามหลุดนะ 56 บาท
ค่ะไปต่อกันที่ตัวของ PTG นะคะ PTG Energy นะคะ10บาท40ตังค์ค่ะ
ครับ 10 บาท 40 สตางค์ตอนนี้
ค่ะ
PTG จากเดิมที่เขาแกว่งตัวตามกันกับเส้นค่าเฉลี่ย 5 วัน ขึ้นมานะแล้วเขาก็หลุดไปวันหนึ่งแล้วก็ reverse กลับขึ้นมายืนปิดยืนอีกอันนี้ถือว่าดี เพราะงั้นระยะสั้นจากนี้เป็นต้นไปจะมี support อยู่ที่9บาท90 สตางค์นะถ้าไม่ได้ต่ำกว่า9บาท90 สตางค์เนี่ยนะแนะนำถือครองหุ้นหรือซื้อเล่นรอบต่อไปเรื่อยๆได้แล้วก็วันนี้เองเนี่ยเขา test ครั้งแรกก็คือ10บาท60 สตางค์แล้วนะแต่ไม่ผ่านแต่ถ้าเขา
ค่ะ
test ผ่าน 10.6 เนี่ยอันนี้จะเป็นการต่อยอดขาขึ้นละ นะแนวต้านจะอยู่ที่
ค่ะ
10.6 ก่อนแนวรับอยู่ที่9บาท90 สตางค์ break up ผ่าน 10.6 เป็น buy signal ครับ
ค่ะนะคะตัวของ GPSC ค่ะ
GPSC ตัวนี้ก็มีคำถามเข้ามาใน chat room เราเยอะอยู่พอสมควรนะ
ค่ะ
GPSC คราวนี้เขาลงมาแรงไงด้วยแท่งเทียนที่เป็นสีดำยาวแล้วก็ในระหว่างวันวันนี้นะถ้ากลับขึ้นไปยืน 61 บาทไม่ได้ก็คือความหมายก็คือเขาหลุด 61 บาทลงมาแหละต้องกลับขึ้นไปยืนให้ได้ถ้ายืนไม่ได้มีความเสี่ยงที่จะปรับตัวลงต่อเนื่องนะอันนี้สำคัญมากเพราะงั้นในระหว่างวันวันนี้เนี่ย เราให้ดูแนวต้าน 61 บาทต้องยืนขึ้นไปให้ได้ถ้ายืนไม่ได้อาจจะต้องถอยร่นตั้งรับมาที่ 59 หรือ 57 บาทนะครับอันนี้จะน่าสนใจแล้วถ้า 59 57 เห็นเนี่ยน่าสนใจนะครับเพราะงั้นวันนี้เองเนี่ยยืน 61 บาทได้จะถือว่าดีแต่ถ้ายืนไม่ได้ไม่ดีนะครับแนวต้านอยู่ที่ 61 บาทกับช่วงของ ราคา 63.25 ครับ
ค่ะตัวของ KCE ค่ะ ต่ำแล้วต่ำอีกนะคะตัวนี้
เคส ต่ำแล้วต่ำอีกอันนี้ต่ำลงมาอีกหรือเปล่า
26บาท 25ตังค์
ก็โอเคนะก็ยัง ยังเป็นลักษณะของการเหวี่ยงแล้วก็ขึ้นไปแล้วก็จบรอบขาลงมาที่25 บาทอยู่ นะครับเพราะงั้นตราบใดที่เขายังไม่ได้ต่ำกว่า25 บาทผมคิดว่าน่าจะแกว่งตัวสร้างฐานราคาอยู่มีความเป็นไปได้ว่าเขาจะแกว่งตัวสร้างฐานราคาที่25 บาทที่เป็น double bottom เขา support หลักเลยนะห้ามหลุดเด็ดขาดเป็นจุด stop loss ด้วยเช่นเดียวกันส่วนแนวต้านจะอยู่ที่26 บาท 75 สตางค์ นะครับถ้าเบรกผ่าน 26.75 นี่จะมีลักษณะที่น่าจะเปลี่ยนเทรนละนะครับจะไม่ sideway ด้านข้างละนะฮะน่าจะกลับขึ้นเพราะงั้นก็ตอนนี้ให้แกว่งตัวออกด้านข้างระหว่าง25 บาทต้นๆจาก26 บาท 75 สตางค์ครับ
ค่ะ ตัวของ KTC นะคะ
KTC เนี่ยลงมาแล้วก็ ลงมาสร้าง bottom น่าจะเป็นฐานราคาได้ที่ 29.25 ถึง 29.50
ค่ะ
นะช่วงสั้นๆจากนี้เป็นต้นไปใครที่มีหุ้นตัวนี้อยู่หรือยังไม่มีเนี่ยใช้ที่ 29.25 เป็นจุดตัดสินใจนะครับห้ามต่ำกว่าลงมา ถ้าต่ำกว่าปุ๊บข้างล่างมันจะโล่งแต่ถ้าสร้างฐานราคายืน
ค่ะ
29.25 จะเป็นจุดทดลองซื้อ
ค่ะ
ใช้คำว่าทดลองซื้อก่อนนะส่วนแนวต้านอยู่ที่31 บาทครับ
ค่ะ พี่หวานแถมๆนิดนึงแล้วกันนะคะ นะคะ
ได้ครับได้ครับ
ค่ะ MCOT ค่ะ MCOT ค่ะ 10 บาท 30 ตังค์นะคะ
MCOT ก่อนหน้านี้นี่วิ่งกัน เยอะพอสมควรเท่าที่เราบริโภคข่าวสารที่เกิดขึ้นใน ที่เข้ามานะครับเรื่องเกี่ยวกับคลื่นเขาก็ดีหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ ถ้า แต่อันนี้ยังไม่ได้รับการยืนยันอะไรออกมาใช่ไหมฮะ นะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยขออนุญาตตอบทางด้าน pure technical นะครับ support หลักจะอยู่ที่ 9.9 กับ 10 บาทถ้วนๆนะครับคิดว่าน่าจะยืน
ค่ะ
support ตรงนี้ได้ค่อนข้างจะดีส่วนแนวต้านจะอยู่ที่ 10 บาท 70 สตางค์น่าจะเหวี่ยงตัวอยู่ตรงนี้
ค่ะ
ลงซื้อขึ้นขายเล่นอยู่รอบอยู่แถวๆนี้ก่อนครับ
ค่ะ ต่อด้วยตัวของ SISB ค่ะ SISB นะคะ
อาหารโรงเรียนนะครับ
ค่ะ
SISB ลงหลุดเส้นค่าเฉลี่ย5วันแล้วนะ ฮะหลุดค่าเฉลี่ย5วันลงมาเมื่อวาน test ทดสอบวันนี้หลุดเลยเพราะงั้นลงมาระยะสั้นๆจากนี้เป็นต้นไปเลยนะจุด stop loss อยู่ที่6บาท50สตางค์กับ6บาท45สตางค์ area ตรงนี้นะห้ามหลุดเด็ดขาดถ้าไม่หลุดมีโอกาส reverse กลับ หรือ sideway ด้านข้างเพราะงั้นผมเน้นที่ support เป็นเกณฑ์ไว้ก่อนส่วนแนวต้านอยู่ที่7บาทต้นๆครับ
ค่ะ นะคะ ก็ขอต่ออีก 2 ตัวสุดท้ายนะคะ 2 ตัวสุดท้ายนะคะ เป็นตัวกัฟกับ CKP ค่ะ
ได้ครับ ครับใช่ไหมฮะครับก็มีถามเข้ามาในห้อง
ค่ะ
ASL เราค่อนข้างจะเยอะวันนี้ ตัวกราฟเองเนี่ยมีโอกาสเกิด key reversal ขึ้นมาหลังจากที่เขาขึ้นไป test high ที่ 94 บาทถ้วนๆแล้วก็ประกาศผลประกอบการออกมาหลังจากนั้นก็ร่วงลงมาทำจุดต่ำสุดอยู่ที่ 87.50 นะอันนี้คือขาลง1ขานะ 94 บาทลงมาที่ 87.50 เมื่อวานนี้เป็น support พอดีว่า support ก็อยู่ที่ช่วงของ 87.5 กับ 87 บาทพอดีที่เราตอบคำถามใน chat room ทั้งหมดแล้วเราก็เป็นจุดที่คาดว่าน่าจะมีโอกาสที่จะเกิด technical rebound อยู่ นะครับวันนี้เกิด
ค่ะ
technical rebound ขึ้นมาจะมีแนวต้านอยู่ที่ 87 บาท 50 89 บาท ตรงนี้แหละตรงราคาปัจจุบันนี้ถ้าเบสผ่าน 89 บาทวันนี้ถือว่าเป็น buy signal support ที่เราเน้นคือ 87 บาทต้องยืนให้ได้ครับนะฮะแล้วก็ลุ้นว่าจะสูงกว่า 89 บาทหรือเปล่าถ้าสูงกว่า 89 บาทโอเคดีแนวต้านถัดไปอยู่ที่ 91 บาทก่อนเบื้องต้นครับ
ค่ะตัวสุดท้าย CKP นะคะทั้งหมดเป็นการตอบในเชิงของ Technical Pure นะคะ
CKP CK Power ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
โอเค CK Power ก็ลงมาในรอบนี้ถ้าถามว่าลงมาถึง neckline ที่เป็น support หลักเขาแล้วหรือยังไม่ถึงนะแต่เขาก็มาสร้าง bottom อยู่ที่4บาท72สตางค์เพราะงั้น ก็ระยะสั้นๆน่าจะแกว่งตัวลงมา test ตรง 472 470 เพราะงั้น 472 470 ถ้ายืนทรงตัวแถวๆนี้ได้ดี ผมว่ายังโอเคอยู่แต่ก็ ห้ามหลุดลงมานะ จุด stop loss อยู่ที่ 470 นะครับแล้วก็แนวต้านก็คือเส้นค่าเฉลี่ย 5 วันที่ทำหน้าที่เป็นเส้นแนวต้านขาลงกดดันเขาลงมาอยู่นั่นก็คือ4บาท82สตางค์ นะครับนะฮะอันนี้ก็จะเหวี่ยงตัวตามกันกับเส้นค่าเฉลี่ย 5 วันที่เฉียงลงมานะ
ค่ะพี่หวานเข้าห้อง chat room ที่ว่านี่คือห้องอะไรเหรอคะ
ห้อง chat room ของ ASL ครับนะฮะเราก็จะมี
ค่ะ
ระบบตอบคำถามนะฮะคือสมาชิกของ ASL สามารถเข้ามาในห้อง chat room ของเราแล้วก็พิมพ์คำถามเข้ามาแล้วเราก็ตอบเข้าไป
อ๋อค่ะ ค่ะ
นะครับก็จะมีทีมงานคอยตอบคำถามตรงนี้ครับนะก็ควบคุมโดยผมเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะก็คือเหมือนว่าต้องเปิดพอร์ตกับ SL ก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ครับเปิดพอร์ตจาก ASL แล้วก็จะได้ username password ไปแล้วก็เข้ามาถามคำถามกัน
ค่ะคือถามได้เลยใช่ไหมคะก็ตอบตลอดใช่ไหมคะ
นะฮะ ตอบตลอดครับมีมอนิเตอร์ตอบตลอดครับ
ค่ะ ถ้างั้นใครสนใจห้อง chat room นะคะเพียงแค่เปิดพอร์ตกับบริษัทหลักทรัพย์ ASL เท่านั้นเองง่ายๆนะคะก็ติดต่อได้ทางช่องทางไหนบ้างคะ
ครับ ติดต่อได้ทางเว็บไซต์ของเรา aslsecurity.com หรือโทรเข้ามาที่ 025081567 ครับ
เบอร์เดี๋ยวนะคะขอย้ำเบอร์โทรศัพท์อีกครั้งหนึ่งนะคะเบอร์อะไรนะคะ ค่ะ
025081567 ครับ
5081567นะคะเบอร์นี้นะคะหมวย
5081567 ครับใช่ครับ
ค่ะ ค่ะก็สามารถที่จะไปเปิดได้แล้วก็มีห้อง chat room เนาะห้อง chat room นี่ก็ เป็นห้องที่ถามหุ้นได้นะคะเผื่อหลายคนบอกว่าอยากจะถามนะ แบบว่า
ถามทุกคำถามฮะ โอนเงินหรือว่าฝากเงินอะไรก็เข้ามาถามให้ที่เหมือนกัน
ค่ะหมวยปักหมุดไว้ให้แล้วนะวันนี้ต้องกราบขอบคุณพี่หวานมากๆเลยนะคะ
นะฮะ นะฮะ ครับยินดีครับคุณหมวยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ คุณหวานธวัชชัยอัศวพรชัยนะคะ
ครับสวัสดีครับ
จากบริษัทหลักทรัพย์ ASL ค่ะ ก็กำหนดกลยุทธ์การลงทุนให้กับเราเป็นประจำทุกวันพฤหัสบดีแบบนี้นะคะ ก็ฝากกันไว้นะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้จองนะคะ หลักสูตรเรียน TFEX กับครูรองรีบจองเข้ามาหมวยรับ 2 คนสุดท้ายนะคะ หลักสูตรนี้คนไม่เยอะนะคะ เป็นภาคปฏิบัติเรียนจบมีไลน์กรุ๊ป VIP ให้ท่านไม่มีวันหมดอายุนะคะ ก็สามารถที่จะจองกันเข้ามาได้หลักๆเลยคือสอนวิธีการทำกำไรจากตลาดหุ้นคือตลาด TFEX นะคะ ทั้ง2ขาคือขาขึ้นและขาลงท่านสามารถทำกำไรได้นะคะ ทั้งหุ้นขึ้นหุ้นลงทำได้หมดนะคะ ก็เรียนกันวันเสาร์นี้แล้วนะคะ วันมะรืนนี้เช้าจรดเย็นค่ะ สอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่าย ID Line @MrMarket นะคะ ก็ฝากกันไว้ส่วนใครที่จอง The Winner มาแล้วนะคะ ก็เจอกันนะคะในวันอาทิตย์นี้รับประกันค่ะว่าท่านจะได้ทั้งความรู้เสียงหัวเราะมิตรภาพนะคะ แล้วก็วิชาติดตัวท่านไปแน่นอนนะคะ ใครที่สอบถามเพิ่มเติมก็ ID Line @MrMarket ด้วยเช่นกันนะคะ สุดท้ายค่ะนะคะ ท่านสามารถที่จะรับชมนะคะ รายการย้อนหลังได้ทาง YouTube Stop Loss by THANAWAN PANTHACHOT นะคะ รวมไปถึงทาง YouTube ด้วยนะคะ YouTube Stop Loss by THANAWAN PANTHACHOT แล้วก็เว็บไซต์ www.stoplossthailand.com นะคะขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามนะคะ ลากันไปก่อนค่ะ เป็นกำลังใจให้นักลงทุนทุกท่านนะคะ พรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่พร้อมพูดคุยกันเรื่องของ Market Maker ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย Candela Coffee กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพ Stop Loss หยุดหลงทางในตลาดหุ้น รายการหุ้นสำหรับนักลงทุนมืออาชีพ เรียนรู้แนวความคิดจากผู้รู้ตัวจริงในตลาดหุ้น เจาะลึกการวิเคราะห์หุ้นทั้งพื้นฐานและเทคนิคจากนักวิเคราะห์ชั้นนำของประเทศ นำเสนอข่าวสารเจาะลึกและน่าเชื่อถือ ดำเนินรายการโดยพิธีกรมากประสบการณ์ ติดตามรายการสดได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 10:30 น.เป็นต้นไป ทาง Facebook Live รู้ทันหุ้น และสามารถชมย้อนหลังเพิ่มเติมได้ที่ www.stoplossthailand.com กดติดตามชมคลิปรายการหุ้นได้ทาง YouTube ได้ที่ Stop Loss by THANAWAN PANTHACHOT และอย่าลืมมาเป็นเพื่อนกันทางไลน์เพื่อติดตามข่าวสารสาระการลงทุนที่ ID Line @MrMarket แล้วคุณจะไม่หลงทางในตลาดหุ้นอีกต่อไป